ว่าจบไปแล้วเป็นสถาปนิกออกแบบบ้านอย่างเดียว สถาปนิกเนี่ยจบมาเขาทำอะไรกันบ้าง สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คุณอยู่กับช่วงลองไปเรื่อยครับ ก็ช่วงเนี้ยนะครับ ก็ที่เราก็รู้ๆกันว่าช่วงเนี้ยโควิดระบาด เราจะไปลองทำอะไรที่ไหนก็ลำบาก ก็ผมก็เลยว่าวันนี้เราจะมาลองดูว่าสถาปนิกเนี่ยจบมาเขาทำอะไรกันบ้าง คือก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปใช่ไหมว่าสถาปัตยกรรมไทยคืออะไร สถาปนิกงานสถาปัตยกรรมไทยคืออะไรใช่ไหมครับ แล้ววันนี้ผมก็เลยคิด คอนเทนต์หนึ่งขึ้นมาคือการไปดูว่าสถาปนิกเนี่ยจบมาเขาทำอะไรกันบ้าง แต่ไม่ใช่หมายถึงว่าจบไปแล้วเป็นสถาปนิกออกแบบบ้านอย่างเดียว บางคนก็จบสถาปัตย์ไปทำงานอย่างอื่นได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ผมจะพาไปดูว่าเขาทำกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับ ก็คือบางคนเนี่ยก็ยังเป็นสถาปนิกแล้วก็ยังทำงานอื่นไปด้วย แล้วก็บางคนเนี่ยก็ทำงานเนี้ยเป็นหลักเลย ที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือคนที่ผมรู้จักในคณะนะ แล้วก็อาจจะแนะนำไม่หมดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆหรือรุ่นพี่หรือคนที่รู้จักที่ไม่ได้แนะนำ เพราะว่าตอนที่ผมคิดผมก็นั่งลิสต์ในเพจที่ผมแบบรู้จักแล้วมันขึ้นมา มันก็มีหลายอันแล้วผมก็ คือไม่ได้เลือกผมก็อันไหนขึ้นมาก่อนผมก็เลือกอันนั้นนะ โอเคป่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าคนที่เรียนสถาปัตย์แล้วจบไปเนี่ยนอกจากเป็นสถาปนิกเขาไปทำอะไรบ้าง โอเคไปดูกัน โอเคครับ ก็มาเริ่มกันที่ นี่เลย คนแรกนะครับก็คือ เพจชื่อนี้เลย LMM นี่นะ เป็นรุ่นพี่ที่คณะผมเขาอะเปิดเขาเรียกว่าไงอะออกแบบ เอ้ยไม่ใช่รับทำโมเดล คือเขาเรียนจบสถาปัตย์เราก็มีการตัดโมเดลใช่ไหมเขาก็อาจจะชอบในการทำโมเดลเขาก็เลยไป ทำงานเกี่ยวกับรับทำโมเดล นี่ใครสนใจเข้าไปดูได้เลยนะ งานเขาก็มีเยอะมากเลย ดูนี่ อันนี้เป็นงานที่เขาทำก็มีหลายที่มากเลยนะ ใครชอบก็ลองเข้าไปดูได้ช่วงนี้ ถ้าใครไม่ได้ทำอะไรก็ลองเข้าไปดูได้แบบติดโควิดอะไรอย่างนี้ไม่มีอะไรดู ซึ่งผมเตือนแนะนำว่าน้องที่เรียนสถาปัตย์ดูคลิปนี้อย่าไปให้พี่เขาทำโมเดลนะครับ พี่เขาไม่รับเขารับเฉพาะงานที่เป็นแบบเขาเรียกว่างานทั่วไป งานที่แบบงานธุรกิจอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวคุณจะหาว่าผมไม่เตือนนะ ผมบอกเลย โอเค ไปดูเพจต่อไป เพจต่อไปนะครับ อันนี้เป็นเพจของอาจารย์ผมเอง ก็คือเป็นอาจารย์ที่ ภาคสถาปัตยกรรมไทยแต่ว่าอาจารย์เขามีความชอบเรื่องสีน้ำเขาก็เลยเปิดเพจสีน้ำ แล้วก็ลองไปดูครับสำหรับใครที่แบบ สนใจเรื่องสีน้ำ อาจารย์ก็จะเป็นคนที่วาดสีน้ำได้มีสไตล์ของอาจารย์ คือผมจะให้ดูหลายๆแบบนะ นี่ดู ใครว่างๆก็ลองไปกดติดตามกดเข้าไปดูกันได้โอเค ไป ประมาณนี้พอหอมปากใครสนใจอย่าลืมเข้าไปกดไลค์นะครับ กดไลค์กดเข้าไปดูกันได้โอเคเพจต่อไป อันนี้คือเพจเป็นเพจรุ่นพี่ที่ภาคผมเหมือนกันที่สาขาวิชาผมเหมือนกันเป็นพี่หลุย Sketcher ชื่อเพจนี้เลยนะหลุย Sketcher โอเคไปดูกันหลุยเพจเนี้ยก็จะเป็นเพจเกี่ยวกับภาพสเก็ตเหมือนกัน เป็นภาพสเก็ต ก็จะมีแบบสเก็ต แบบที่ที่เขาไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ยก็ใครสนใจพวกงานสีน้ำหรือสีงานสเก็ตก็ลองเข้าไปดูกันได้ เขาก็จะสอนวิธีมีวิธีสอนด้วยนะลองเข้าไปดูโอเค คนต่อไปก็เป็นพี่ที่สาขาวิชาผมเหมือนกันอันนี้ชื่อเพจว่ากระเป๋าสตูดิโอนะครับใครสนใจก็เข้าไปดูได้ พี่เขาก็จะวาดเป็นแบบงานที่เขาอยากวาดก็จะเป็นงานน่ารักก็จะมีประมาณนี้ มีวาดรูปสิงสาราสัตว์ส่วนใหญ่ พี่เขาชอบวาดปลานะลองเข้าไปดูนี่ดูปลาเต็มเลยส่วนใหญ่จะเป็นปลา ใครว่างๆก็ลองเข้าไปดูได้นะพี่ชื่อเพจว่ากระเป๋าสตูดิโอนะโอเค มาไปดูอันต่อไป เพจต่อไปชื่อเพจนี้เลย Sherrae ผมอ่านถูกไหม อันนี้ของเพื่อนผมนะของเพื่อนผมก็จะเป็นเพจวาดรูปสีน้ำเหมือนกันแต่จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งอ่ะเดี๋ยวไปดูว่า เป็นภาพประมาณไหนก็จะมีแบบภาพวิว ภาพวิวแล้วก็เป็นแบบ ที่เพื่อนผมไปวาดก็จะเป็นแบบคอนเทนต์ต่างๆสวยนะผมว่า ของเพจนี้ ก็จะมีวาดแบบวาดแต่ว่าจะเป็นวาดสไตล์สถาปัตย์จะเป็นสไตล์ลายเส้นใครสนใจก็เข้าไปดูได้นะนี่เลยเพจ Sherrae เพจต่อไปเป็นเพจเพื่อนผมเหมือนกันโอเคเพจชื่อ2อันนะ จริงๆชื่อเพจเกี่ยวข้องกับชื่อเจ้าของเพจนั่นแหละแต่ว่า เนี่ยเพจ2อันก็เป็นเพจประมาณแนวแบบวาดรูปศิลปินเป็นกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักมีขายของด้วยนะเดี๋ยวลองมาดูว่า เนี่ยก็จะเป็นเพจวาดรูป ในชีวิตแบบเหมือนเจออะไรก็วาดส่วนใหญ่คนในคณะผมอาจจะเจออะไรแล้วก็วาดกันแล้วก็เหมือนเป็นการจดบันทึกอย่างหนึ่งนะแต่ว่าเราไม่ได้จดเป็นตัวหนังสือเราจดเป็นภาพเป็นอะไรอย่างนี้ เพจนี่ดูก็จะมี เนี่ยเป็นการ์ดเป็นอะไรเงี้ยเป็น ลองเข้าไปดูได้นะอันนี้เขาก็รับทำอยู่โอเค บ้าเพจต่อไป เพจนี้ทุกคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นเพจนวลนะ เป็นเพจที่ พี่ผมเนี่ยเป็น รุ่นพี่เป็นรุ่นพี่แล้วกันเปิดมาพี่เขาเป็นคนที่ มีแบบครีเอทีฟสูงนี่โอเคเห็นหน้าพอดีเลยคือเขาไม่ได้ปิดหน้านะผมก็เลยเพจนวลก็จะเป็นแบบเมื่อก่อนก็จะเป็นการ์ตูนที่เป็นหมาที่เล่าเรื่องแล้วก็จะมีหลายซีรีส์ออกมานะใครสนใจก็ลองไปดูมีทั้งเป็นภาพเป็นการ์ตูนแต่ช่วงหลังๆเริ่มออกมาเป็นวิดีโอแล้วแล้วก็พี่เขาก็จะมีของขายด้วยลองเข้าไปดูกันได้ อันนี้เพจ พี่คณะผม หมดแล้วสายวาดสำหรับคนที่ชอบสายวาดจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองไปดูแบบอื่นนะอันนี้คือมันอาจจะใกล้ตัว อ๋อจริงๆก็มีใกล้ตัวอีกนะเดี๋ยวเรามาดู อันนี้ใครสนใจว่าแบบเพจแบบถ่ายรูปแต่เป็นถ่ายรูปแบบอาคารมุมมองแปลกๆอะไรก็นี่เลยครับเพจบีบ้า เป็นเพื่อนผมเองเป็นช่างภาพก็จะ เพื่อนผมก็จะมีคอนเซปต์แบบชอบถ่ายรูปกรวยกรวยกรวยนะครับกรวยคือจะถ่ายแบบบริบทของกรวยต่างๆแล้วเพื่อนผมก็จะแบบถ่ายรูปอาคารในมุมต่างๆถ่ายรูปหนังสือสามารถจ้างได้นะติดต่อไปในเพจได้เลย เนี่ยถ่ายรูป ทั่วไปถ่ายรูปอาคารถ่ายรูปคือเพื่อนผมคนนี้เป็นคนที่มีเซนส์ในการถ่ายรูปดีมากใครสนใจก็ติดต่อไปได้นะ ต่อไปอันนี้เป็นร้านของกลุ่มเพื่อนผม ก็คือ Studio360 นะเป็นขายพวกอุปกรณ์เครื่องเขียนสำนักงานแล้วก็มีแบบ คือขายของแบบพวกอุปกรณ์ปากกาที่นำเข้านี่แหละของดีมากเลยนะ ลองใครสนใจก็ลองเข้าไปดูได้ร้านอยู่ ที่เซ็นทรัลเวิลด์มั้งถ้าผมจำไม่ผิด อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์แล้วก็ช่วงนี้ก็น่าจะมีลดราคาอยู่ก็ลองเข้าไปดูกันได้ใครสนใจอุปกรณ์จะมีอุปกรณ์แปลกๆสวยๆเพียบเลยลองเข้าไปดูกัน โอเค อันนี้มันอาจจะแบบใกล้ตัวไงเดี๋ยวเรามาลองดูว่าเฮ้ยสถาปัตย์ทำอะไรอีกนอกจากอันนี้ นี่เดี๋ยวมาดูนี้ครับ อันนี้เป็น ของเพื่อนผมเหมือนกันก็คือ Amour นะ Amour.unofficial เป็นเกี่ยวกับเสื้อผ้า จบสถาปัตย์นะแต่ไปทำเสื้อผ้าก็ลองเข้าไปดูกันได้ก็จะมีเป็นเสื้อผ้าสวยๆช่วงนี้ก็ตามนี้เลยกำลังลดราคาอยู่ ใครสนใจเข้าไปดูได้นะมีหลายสไตล์แล้วก็ เป็นสีแบบคุมโทนคุมโทนผมบอกเลยเพื่อนผมคนนี้นี่ คือ ถ้าซื้อไปนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน นี่ใครสนใจก็เข้าไปดูกันได้นะครับ โอเคอันต่อไปคราวนี้เราดูอันนี้เสื้อเป็นทางการใช่ไหมใครที่ยังไม่มีเสื้อที่แบบกวนๆนี่ผมแนะนำนี่เลยเพจนี้ เพจนี้เลยนะ Live Like a David เป็นเพจที่แบบ กวนมากเป็นของเพื่อนผม เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปดูเพื่อนผมเป็นนี่เลยคนนี้
มาเป็นกีตาร์เอาไม้ฟืนมาเป็นไมโครโฟน
แต่นี้คือรูปตอนเด็กนะ ตอนโตไปหารูปกันเอง เพื่อนผมคนนี้เรียนคณะสถาปัตย์เหมือนกัน จะเป็นเสื้อกวนๆ ก็คือเหมือน จะเอารูปของเดวิดอะที่แบบ แปลกๆ แล้วก็แบบกวนประสาทเดี๋ยวใครสนใจนะ เข้าไปดูในเพจได้ มีใน IG นะ เพจหลัก ช่องทางหลักจะอยู่ใน IG แต่ Facebook ก็ทักเข้าไปได้เหมือนกัน โอเค เสื้อผ้าสำหรับผู้หญิงนะ อันนี้ของเพื่อนผม เหมือนกันทำร่วมหุ้นกับเพื่อนกับกลุ่มเพื่อนเขาCrappyGatsby นะ ลองเข้าไปดูก็จะเป็นเสื้อผ้าของผู้หญิง เป็นประมาณนี้ เป็นสีสันสดใส น่ารัก เป็นสีแบบ พาสเทลประมาณหนึ่ง ใครสนใจน้องๆผู้หญิงหรือใครที่ดูแล้วสนใจก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ ว่า เป็นยังไง ผมว่าเสื้อผ้าเขาก็ ใช้ได้อยู่นะ ผมไม่ค่อยถนัดเรื่องนี้ ต้องแบบใครสนใจก็ลองเข้าไปดูกัน แต่ของดีแน่นอน ผมกล้าการันตีเลยที่ผมแบบอันนี้มาคือ ไม่งั้น ไม่มาทำให้แบบทุกคนผิดหวังแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูว่าแบบเฮ้ยมีแบบทำแต่ว่ามีของกินไหมโอเค เดี๋ยวเราลองไปดูนะว่าแบบเฮ้ย จบสถาปัตย์แล้วมาทำของกินได้ด้วยเหรอ นี่เดี๋ยวผมมาดูนี่ อันนี้เป็น ร้าน ของเพื่อนผม ในคณะ <laughs> ไม่ก็คือร้านนี้ครับ Sugar Plum นะ ก็คือเป็นร้านไอศกรีม ใครสนใจก็เข้าไป ดูได้ ร้านจะอยู่แถวแถวไหนว่า ร้านอยู่แถวแถวสาทรซอย7นะ ใครสนใจเข้าไปดู นี่ดูทุกคนดูแบบร้านแต่งสวยมาก ไม่ไปกินก็ไปถ่ายรูปอุดหนุนก็ยังดีนะ ร้านสวยมาก ร้านน่ารักมาก อ๋อ อันนี้เป็นรูปร้านสาขาใหม่ ผมลืมบอกไป เป็นสาขาที่เชียงใหม่ เพื่อนผมเปิดอีกสาขาหนึ่ง แล้วก็มีที่สาทรซอย7ด้วย ใครสนใจก็เข้าไปดูนี่ดูรูป วิน่ากินนะไอติมเพื่อนผม แต่ว่าคือมันอยู่ไกลจากผมพอสมควรผมเลยยังไม่ได้ไปทานนะ แต่ผมว่า ไม่ผิดหวังแน่นอน นี่ดูร้านร้านน่ารักมาก ใครสนใจก็เข้าไปอุดหนุนได้นะ ลองดู แล้วก็สำหรับคอกาแฟครับ ผมแนะนำนี่เลย นี่ ไอดินครับ เป็น ของพี่ที่คณะผมเหมือนกัน จบมาก็ไม่ได้ออกแบบแต่บ้านนะ ทำอย่างอื่นได้ด้วย ลองดูทุกคน ก็จะเป็นอันนี้พี่เขาไม่ได้มีหน้าร้านนะ เปิดบริการส่งก็คือ นี่เดี๋ยวผมลองดูนี่ นี่มีไอติม เอ้ยไม่ใช่มีไอติม มีกาแฟหลายรสชาติมาก นี่ดู มีแบบจากหลายที่มากๆเลยนะ นี่ดูมี Sweet Honey เอ้ย Sweet Home Honey Shot Process ก็คือ จะแบบเป็นแบบ มีหลาย ผมไม่รู้จะอธิบายยังไง เดี๋ยวทุกคนลองเข้าไปดูนะ ว่าเป็นยังไงดู เนี่ยพี่เขาว่าถ่ายขั้นตอนการผลิตพี่เขาแบบไปหามาเลยนะ จากแต่ละที่ อันเนี้ยเพจเนี้ยก็น่าสนใจเหมือนกัน ใครคอกาแฟลองเข้าไปดู
โอเคครับ ก็ทั้งหมด เอ้ย ยังไม่ทั้งหมดนะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวยังไงถ้าผมมีโอกาสหรือเพื่อนที่ดูอยู่แบบอยากให้ช่วยโปรโมทนะ เป็นช่วงช่วยกันทำมาหากินในช่วงโควิด ใครสนใจก็ลองเข้าไปดูในเพจได้นะ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้เพิ่มก็กดไลค์มารัวๆเลย ผมจะได้ลองไปหาเพิ่มว่าเขาทำอะไรกัน ถ้าใครอยากรู้ว่าจบสถาปัตย์แล้วไปทำอะไรได้บ้าง อย่าลืมครับ โอเค ไงคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะ แล้วเจอกัน บาย